นี่คือ NerdPod
พอดคนเนิร์ด
ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ NerdPod นะครับ อยู่กับผม อ้ำและก็ด้านะครับ
แล้วก็นานะ
ด้วย <laughs> นานะคือใคร
แมว
อ๋อ แมวของคุณ งี้นี่เองนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับทำไมเราต้องทำเสียงนอบน้อมอย่างนั้นนะครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็น
มันเป็นประเด็นที่เผ็ดร้อนมากเลยนะครับ แหม นี่กูยังไม่ตัดจากความนอบน้อมอีก ประเด็นที่เราอยากจะมาพูดนะครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ถกเถียงกันมานานแล้วล่ะ ความจริงมันหลายปีแล้วล่ะ แต่หลังๆเนี่ยมันเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าอะไร
เยสเคใช้คำว่าหนักข้อนะ
เพราะว่า หนักข้อขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าอะไร
โอเค
วัฒนธรรมในการทำการ spoiler หนังเนี่ย มันเริ่มเข้าสู่จุดที่เรียกว่าอาจจะเรียกว่าจุดวิกฤตได้ในระดับหนึ่งนะ
วิกฤตเลยนะคุณใช้คำว่าวิกฤตเลยนะ
คือตอนนี้มันเริ่มมีดราม่าในเชิงของคนทำหนังเริ่มออกมาแบบค่อนข้างไม่ชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เริ่มมีการมาแบบตั้งคำถามว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณเอาหนังที่เขาตั้งใจทำขึ้นมาเนี่ยแล้วทำมาเป็น2ชั่วโมงเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปเสิร์ฟให้คนดูเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณเอา2ชั่วโมงที่เขาทำมาเนี่ยเอามาเล่าภายในเวลา20นาที30นาทีเพื่อทำให้เขารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องไปดูหนังยาว2ชั่วโมงก็ได้นี่30นาทีก็จบแล้วนี่หว่าโอเคอาจจะเกิดยอดวิวอะไรที่มันมหาศาลขึ้นมาครับแต่ไอยอดวิวที่ว่าเนี่ยมันผันไปสู่การแปลงเป็นรายได้ด้วย
เราจะไปแตะเรื่องว่าเขาสปอยหนังเพื่อทำเป็นรายได้เลยเหรอ
ว่า อ่ะ
ถามผมถามคุณ
เรามองในแง่ของการอ่ะคือผมไม่รู้นะคนทำคอนเทนต์แบบเนี้ยบางทีเขามองในเรื่องรายได้ไหมโอเคบางที่เขาอาจจะมองแค่ว่าเขาอยากทำเพื่อความสนุกแต่ทำแล้วแบบติดลมบนทำแล้วมีคนดูทำแล้วมีคนสนใจก็ดีไปอะไรอย่างงี้แต่ผมก็คิดๆนะว่าบางทีถ้าเกิดสมมติว่าเขาทำแล้วมันเกิดเหมือนกับว่าช่องทางในการสร้างรายได้เข้ามาเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยกูก็แค่แบบไปไล่ดูหนังหลายๆเรื่องในโลกใบนี้แล้วกูก็เอาเรื่องแบบเนี้ยมาคุยให้เขาฟังมา spoil เขาฟังแค่นั้นก็จบสิกูก็ทำคอนเทนต์ง่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะขอแค่คุณเป็นคนที่มีวิธีการเล่าเรื่องที่เก่งมีลีลาในการใช้น้ำเสียงที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้คนรู้สึกแบบอยากจะฟังคุณติดตามคุณได้อะไรอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าคุณสามารถสร้างความเป็นไปได้ที่เกิดรายได้ขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่ง
ก็เอาง่ายๆว่าคุณกำลังหารายได้อยู่บนสิ่งที่เรียกได้ว่าไม่ควรอันนี้คุณจะพูดอย่างนี้หรือเปล่า
เรียกว่าทำนาบนหลังคนอ่ะ
เอ้ยอย่าใช้คำนั้นดิผมคิดว่าคุณควรจะต้องใช้คำว่า
มิควร
ไม่ควรทำผมพูดอย่างนี้ผมคิดว่าไอ้เรื่องวัฒนธรรมการสปอยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราห้ามไม่ได้นะเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นนักเล่าเรื่องเราถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดผ่านภาษาถูกไหมฮะ
เข้าใจ ครับ
คราวนี้เนี่ยพอเวลาเราเจออะไรน่าสนใจเนี่ยบางทีเราก็มาเล่ามาต่อกันมันเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาทาง civilization อะหรือว่ากลุ่มก้อนวัฒนธรรมต่างๆใช่ไหมฮะมันเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
ในการพาสความรู้ไปคราวทีนี้เนี่ยเรามาพูดในเชิงของภาพยนตร์กันบ้าง
ครับ อือฮึ
ภาพยนตร์เนี่ยนะฮะมันเป็นศิลปะการเล่าเรื่องอย่างหนึ่งนะฮะซึ่งส่วนตัวมองว่ามันจะลึกล้ำมันจะง่ายก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของผู้กำกับความตั้งใจของคนทำหนังถูกไหมครับคราวนี้เนี่ยไอ้เรื่องการสปอยเนี่ยมันทำให้เราสูญเสียอะไรบ้างเรามาพูดถึงข้อเสียของมันดีกว่าสปอยเนี่ยนะฮะในเมืองนอกเนี่ยมัน
อืม
เป็นมารยาทมากๆ สมมุติว่ามันมี story หนึ่งซึ่งมันน่าสนใจแล้วเวลาเล่าเนี่ยก็คือต้องสร้างบรรยากาศต้องอะไรเนี่ยการที่คนคนหนึ่งไปขัดขาหรือไป spoil หรือพูดอะไรโดยที่แบบว่าไม่ได้รับอนุญาต หรือเขาเรียกง่ายๆว่าอยู่ดีๆก็ไปแทรกอ่ะ
อืม
อันนี้เราพูดในเชิงว่าไม่ใช่หนังนะ เป็นการเล่าเรื่องเนี้ย อยู่ดีแล้วเล่ามาแล้วก็โดนแทรกเนี้ย ฝรั่งมันไม่เอาเลยนะ คือมันมองว่านี่คือเสียมารยาทมาก แล้วก็ไม่โอเค ในขณะที่นี่เมืองไทยเนี่ย เราไม่ได้มี standard แบบนี้มาตั้งแต่แรก
อือฮึ
อันนี้เราต้องพูดตรง
ครับ
ว่าเราไม่มี standard แบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับ มันก็เลยทำให้ในเมืองไทยบางครั้งการ spoil หรือการอะไรก็ตามเนี่ย มันกลายเป็น เออแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็น standard ที่ในโรงเรียนสอนในห้องเรียนสอนอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่อง
ครับ
spoil เนี่ยมันหนักข้อเอาเยอะขึ้นตอนสมัยที่มีโซเชียลมีเดียนี่แหละ
เอางี้ผมเล่าก่อนผมอาจจะเกริ่นเท้าความไปนิดนึงแล้วกันโดยปกติแล้วครับในแง่ของ culture ที่เรียกว่าการ spoiler เนี่ยมันเกิดขึ้นในยุคแรกๆเลยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่เราชาวเรายังเล่นเว็บบอร์ดกันอยู่นึกออกไหมพันทิปประมูล
อืม
.com อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า
ไม่แต่อันนั้นน่ะมันต้องเข้าไปอ่าน
เออ อันนั้นเขาต้องเข้าไปอ่านแต่ตอนนั้นมันก็เกิดภาวะสุ่มเสี่ยงเลยนะในการที่แบบว่าคนเราบางทีอะอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นหนังสมัยเก่าๆอย่างเงี้ยหนังใหญ่ๆหน่อยอาจจะเป็นมาเวลยุคแรกๆอะไรอย่างเงี้ย The Avenger อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดดราม่าขึ้นมาแบบเอ้ยแบบกับ
แต่ผมก็ยังเน้นอยู่ดีว่าอันนั้นน่ะคือต้องเสียเวลา
อ่า
login หรือว่า
ต้องโอเค
ทะลุเข้าไปอ่าน
มันต้องมี login มันต้องมีอมยิ้มมันต้องมีอะไรที่มันเหมือนกับว่าเราสามารถเข้าไปดูได้อะไรอย่างงี้
แต่ อัน ที่ผมไม่โอเคอ่ะผมถึงพูดไง
เออ
ว่าหนักขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือโซเชียลมีเดียผมมาถึงไม่ไปพูดถึงเว็บบอร์ดเพราะเว็บบอร์ดเนี่ยความ
อ่า
intention ของการเข้าไปในเว็บบอร์ดคุณรู้อยู่แล้วคุณต้องโดนอะไรคือคุณเปิดประตูเข้าไปคุณรู้อยู่แล้วคุณจะเจออะไรแต่
เข้าใจไม่แต่คุณก็อย่าลืมนะเว็บบอร์ดเนี่ยมันก็เป็นแหล่งหนึ่งที่เรียกว่าอาจจะเพาะพันธุ์สิ่งที่เรียกว่าเกรียนคีย์บอร์ด
ไม่ก็
ซึ่งเกรียนคีย์บอร์ดคืออะไรคือคนที่รู้สึกว่าเราไปกวนเขาแล้วเกิดอารมณ์เกิดคนมาคอมเมนต์ใส่เราอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกแบบมีความซาดิสนิดนึงอะรู้สึกว่าชอบโดนด่าอะไรเงี้ย
แต่นั่นน่ะแต่นั่นก็เป็น
เออ
community ที่เขาเรียกว่าถึงเวลาหนึ่งแล้วอ่ะคนมันเตรียมตัวแล้วอ่ะคนมันเตรียมตัวว่าเข้าไปต้องเจอแล้วต้องไปอ่านถูกป่ะ
เออ อ่าฮะ
มันต้องผ่านการอ่านที่ผมบอกว่าโซเชียลมีเดียมันรุนแรงอ่ะเพราะอะไร
อือฮึ
เพราะว่าการแชร์ในโซเชียลมีเดียเนี่ยโดยเฉพาะภาพเนี่ยที่มันไปยึดโยงกับส่วนหนึ่งของหนังที่เราไม่ควรเห็นก่อนที่เราจะไปดูเนี่ย
อืม
มันหลุดในโซเชียลมีเดียแล้วมันอยู่ใน feed
อ่า
แล้วพอมันอยู่ใน feed เนี่ยมันไม่เหมือนกระทู้
อืม
เข้าใจป่ะเลื่อนแล้วเจอ
อืม
มันเลยกลายเป็นอ้าวเป็นความซวยของคนที่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะมองภาพออกไหมไม่มีใครตั้งใจจะเลื่อน feed แล้วเจอ spoil เว้ย
อืม
แต่ในกระทู้พันทิปเนี่ยกว่าจะ login เข้าไปกว่าจะเลือกหัวข้ออ่านกว่าจะเข้าไปอ่านในบทความมันต้องใช้ประมาณ 2-3 ขั้นอ่ะ
ไม่โอเคผมพูดในมุมของผมอ่ะคนที่เคยมีอมยิ้มในเฉลิมไทยในพันทิป
เคยมีอมยิ้มด้วยนะน่ารักเชียว
อ่ะ อมยิ้มมันคือเรียกว่าเขาเรียกว่า member ของเขาแหละนะฮะของพันทิปเนี่ยอ่ะผมอะโตมากับพันทิป
แล้วไงแล้วไง เออ
ผมอะอยู่ในสังคมแบบพันทิปมาแล้วเราก็ค่อนข้างเข้าใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนั้น ซึ่งไอ้ที่ผมพูดเรื่องวัฒนธรรม SPOILER ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยมันถามว่าหนักไหมมันก็หนักแต่มันอาจจะไม่ได้หนักในระดับที่เป็นแบบ
เออ
public ขนาดนี้
ใช่
อ่ะมันเกิดจากการที่ว่าคนก็เหมือนว่าบางคนเนี่ยพยายามแบบกวนประสาทแบบไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วแม่งก็ spoil ตอนจบในหัวข้อในตัวหัวกระทู้อ่ะแล้วปรากฏว่าบางทีกระทู้พวกนั้นอ่ะดันเป็นกระทู้ที่เกิดความ
Popular
popular ในพันทิปในนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าเรียกอะไรเรียกกระแสเรียกคนเข้ามาแบบโจมตีได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยกูมีคอมเมนต์เยอะๆ500
เออ
600คอมเมนต์กูรู้สึกว่ากู fulfill ว่ะ
ไม่หรอก
อะไรอย่างนี้อ่ะจากตอนนั้นอ่ะมันพัฒนามาสู่มันก็เลยต่อยอดมาสู่การที่พอกูมี
เดี๋ยว
Facebook กูมีช่องทางเป็น social network ของตัวเองอยากจะมาประกาศสักดาในนี้ด้วยอะไรด้วย
คืออย่างนี้
อ่ะ
เราต้องเข้าใจคนพวกนี้ก่อนว่าคนพวกนี้เขาหนึ่งเลยคือเขาไม่ได้เข้าใจงานหนัง
อืม อืม
สักเท่าไหร่แล้วก็เขาไม่ได้เข้าใจเรื่องของความอิ่มเอมของคนที่ดูหนังดังนั้นเนี่ยคนพวกนี้พอเขาไม่เข้าใจเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนแบบทั่วๆไปที่แบบไม่ได้ชอบหนังไม่ได้ดูหนังอาจจะดูผ่านๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันมาก
อืม อืม
แล้วเขาอาจจะมี background ของชีวิตที่ไม่ค่อยโอเคอย่างเช่นแบบอาจจะไม่มีใครสนใจเขาสิ่งที่เขาอยากทำอันนี้พูดแบบไม่ได้ไปว่าอะไรเขานะแต่มันมีอย่างนี้จริงๆก็คืออยากพยายามที่จะเล่าให้ฟังถึงแกนว่าทำไมคนพวกนี้มันถึงอยู่ในสังคม
อืม เออ อืม
คนพวกนี้ไม่ได้อยู่แค่ในวงการหนังมันอยู่ในทุกวงการเลยคือลากไปถึงจุดเริ่มต้นเนี่ยพอคนที่มันไม่ถูกได้รับความสนใจอ่ะ
อืม
จากคนรอบข้างจากคนในครอบครัวก็ตามเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันก็ยังกลับมาพื้นฐานเดิมก็คือการได้รับการยอมรับจากทุกคนรอบตัวแล้วก็ได้รับการยอมรับจากตัวเองแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เนี่ยมันจะมีลำดับขั้นของการแสวงหาการยอมรับลำดับขั้นคืออะไร
อืม อืมอืม
อันนี้ผมให้คุณด้าเป็นคนตรวจตัวเองเลยนะแล้วคุณด้าต้องตอบตามความจริงถ้าคุณด้าโกหกนะขอให้โกหกแหละ
อ่ะฮะ โอเค
<laughs> กูไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs> แหมไม่กล้าแช่งกูสินะ
ไม่ใช่เพราะกูไม่มีศาสนาอ่ะ
อ่ะ
ให้สำรวจตัวเอง
อืม
ตอนเด็กๆเนี่ยเราอยากให้คนรอบตัวเราอะยอมรับตัวเราให้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมใดๆก็ตามมากกว่าที่เราจะยอมรับตัวเองด้วยซ้ำอันนี้ถูกไม่ถูก
ถูก
เพราะเราจะแสวงหา
อืม
กลุ่มแสวงหาเพื่อนแสวงหาคน
อืม
ที่แบบเฮ้ยนี่คือสิ่งที่มึงสุดยอดเลยว่ะมึงไม่ต้องสุดยอดทุกเรื่องอ่ะคือแค่มึงเอาหนังสือ PC เกมมาให้พวกกูนี่แล้วพวกกู happy กับการที่มึงเอาหนังสือ PC เกมมาให้กูอ่านจนกลายเป็นหนังสือกะหรี่อย่างเงี้ยมึงก็รู้สึกอ่ะพุ่งตรงมึงรู้สึกแบบอิ่มเอมเบาๆ
เออ เออนิดนึง
เพราะมึงรู้สึก contribute อะไรบางอย่างกับกลุ่มถูกไหม
เออใช่ใช่ใช่
เนี่ยคือสิ่งที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นลำดับขั้นของมนุษย์ทุกคนในโลก
อืม
พอเราเด็กเนี่ยเราจะมองหาการยอมรับจากคนอื่นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ในขั้นตอนหนึ่งบางคนเรียนรู้ตอน30บางคนเรียนรู้ตอน40ขั้นตอนหนึ่งของชีวิตว่าการยอมรับจากคนอื่นอ่ะมันเป็นแค่เสี้ยวเดียว
อืม อืม อืม
แต่การที่เรายอมรับหรือภูมิใจในตัวเองเนี่ยซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า self esteem เนี่ย
อืม
มันต้องถูกสร้างจาก activity หรือกิจกรรมที่เราทำ
อืม
หรืออะไรก็ตามที่เราสร้างที่เราทำขึ้นมาแล้วมัน success แล้วมันไม่ต้อง success ระดับแบบโอ้โหเฮียพี่ด้าแม่งเปิดบริษัทหมื่นล้านไม่ใช่มันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กอย่างเช่นแบบทำให้แม่มีความสุขทำให้แมวที่บ้านแม่งอิ่มอันนี้ผมพูดแบบคือเราภูมิใจอะที่เราได้เลี้ยงแมวตัวหนึ่งมา
อืม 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 อืม
มันคือ มันก็สามารถทำได้อะหรือว่าแบบ
อืม
โอ้โหเฮียขับรถจากกรุงเทพไปภูเก็ตไม่พักมันก็เป็นเรื่องนึงอ่ะ
อืม
แต่เนี้ยคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วัฒนธรรมการ spoil เนี่ยมันกระจาย
อืม
ในกลุ่มคนแบบนี้เพราะว่าคนแบบนี้ต้องการให้คนมาสนใจต้องการให้คนมาด่าต้องการให้คนมาพูดถึงเพราะว่าการที่ไม่มีใครพูดถึงมันเจ็บปวดสำหรับเขามากกว่า
อืม อืม
การอยู่ในมุมมืดเงียบๆของตัวเองแล้วก็ไม่มีใครคิดว่าตัวเองมีตัวตนในชีวิตอะ
ครับ
ในโลกนี้เลยอะ
อืม
มันเจ็บปวดสำหรับเขามากกว่าเขาเลยเห็นว่าเฮ้ยไอช่องทางนี้แหละง่ายสุดแค่เอาหนังเนี่ยนะมา spoil ลงเฟซ
อืม
แล้วพอ spoil ลงเฟซคนมันก็จะมาขำกันโอ้โหมึงแม่งทำไมทำอย่างนี้วะอารมณ์คล้ายๆแบบเวลาคุณทำตัวสมมติคุณเป็นคนทำตัวเหี้ยๆในห้องเนี้ยแล้วเพื่อนแม่งบอกโอ้โหมึงแม่งเหี้ยว่ะคนมันจะรู้สึกแบบเหี้ยกูมีพื้นที่นะกูเป็นคนเหี้ยในห้องกูแล้วโอ้โหกูรู้สึกอิ่ม
อืม อืม เออ เออ แล้วบางทีไอ้พวก bad guy พวกเนี้ยมันดันกลายเป็นไอดอลของใครบางคนขึ้นมาอย่างหน้าตาเฉยก็มีเออ
ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าวัยเด็กอะ
เออ
เรามองกลับกัน
เออ
คนที่เป็นแบดกายเขาก็ต้องการให้คนมาเยินยอมาไม่ต้องมาเยินยอหรอกมาพูดถึงเขาในแง่ต่างๆถูกไหมสมมติว่าเรามองกลับกันในทางของคนที่เห็นคนพวกนี้เป็นไอดอลอ่ะ
เออ เออ เออ
เขาก็มองเข้าไปแล้วรู้สึกว่าพอทำตัวแบบนี้แล้วคนมันล้อมรอบดีจังเลยว่ะ
เออดีว่ะกูป๊อปว่ะกูป๊อปว่ะ
เข้าใจไหม กูเอามั่งไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีคนที่เฮ้ยสำเร็จคนที่
เอออะไรอย่างเงี้ย
fail เพราะว่ามีความ
เออ
wannabe สูง
อืม
อะไรประมาณนี้อันนี้เรา
อืม
มาพูดถึงสิ่งที่มันเป็นหัวใจหลักของวันนี้ดีกว่า
ครับ
YouTube
ครับ
คุณด้าเปิดมาเลยช่องไหนมึงด่าเลยมึงด่าออก
อ่ะ
นี่เลย
no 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 no
<laughs>
ไม่เราเป็น NerddoTube เราจะต้องทำตัวน่ารัก
ช่องเหี้ยอะไรชื่ออะไร
NerddoTube ไง
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
ช่องนี้นี่เองถุยไม่ใช่นี่ช่องเราเอง
ไม่ใช่อ่ะ YouTube เกิดอะไรขึ้น
อ่าฮะ YouTube เนี่ยอ่ะก็อย่างที่หลายๆคนก็คงจะพอได้รับดราม่าเรื่องแบบนี้ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับก็คือ
ใน YouTube เลยนะ
ใน YouTube ถ้าเกิดว่ากันใน YouTube ในปัจจุบันเลยนะ หลักๆเลยนะ เราจะเริ่มกันแบบเซตที่เรียกว่าคลิปรีวิว
รีวิวปกติ
รีวิวปกติก็จะเป็นรีวิวในแบบที่เราทำกันโดยปกติเราชอบทำกันก็คือแบบ
เล่า
no spoiler เราเล่าแค่ว่าเรารู้สึกไงกับบรรยากาศในหนัง
หนังเรื่องนี้
อารมณ์ต่อความรู้สึกที่มันมีอะไรบางอย่างมวลสารบางอย่างในหนังเรื่องนี้คืออะไร และเราสามารถจับประเด็นอะไรจากหนังเรื่องนั้นได้บ้าง
อันนี้คือรีวิว
อันนี้คือการรีวิวที่อาจจะยังไม่แตะจุด spoil แต่บางทีไอ้จุดพวกเนี้ยรีวิวแบบที่เป็นไม่ spoil เนี่ยบางทีเราก็อาจจะมีบอกเหมือนกันว่าโอเคเฮ้ยมันจะมีจุดเซอร์ไพรส์อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์คนดูได้นะ อาจจะมีจุดที่เป็นจุดสำคัญ
แค่ mention พูดถึงเฉยๆ
อะไรอย่างนี้แต่ไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้น
จบอันที่สองคืออะไร
คลิปในแบบที่บ่งชี้ไว้เลยว่าเราจะมีการ spoil นะ
เอาหัวข้อที่น่าสนใจที่เกี่ยวกับ spoil เนี่ยเอามาขยี้
คืออาจจะบอกว่าโอเคคลิปอันนี้คือคลิปสปอยหนังเรื่องสมมติ Avenger Endgame อย่างเงี้ยแต่เราอาจจะยังไม่ไปเล่าว่า Avenger Endgame มันเกิดอะไรขึ้นในฉากนั้น แต่เราบอกว่าเออเนี่ยเรารีวิวในแบบที่อันนี้เราจะ spoil จุดบางจุดสำคัญและว่าเรารู้สึกยังไงต่อฉากนั้นซีนนั้น
เราไม่ลง detail
อ่า
แต่เราแค่อยากจะเป็นเพื่อนร่วมดูหนังกับทุกคน
อ่าฮะ อ่าฮะ
เวลาคนดูหนังมาเสร็จคุณคันปากคุณไม่รู้จะไปคุยกับใคร
อืม อืม
คุณก็ลองมาคอมเมนต์มาคุยกับเราในไลฟ์หรือว่าคุณมาดูสิ่งที่เราคิดกับประเด็นหรือว่าหัวข้อ
อืมอืม
spoil ที่มันอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนั้นเพื่อดูซิว่าเราคิดกับคุณคิดเนี่ยมันต่างมันเหมือนอะไรยังไงให้มาแบบประชันความคิดกันก็ได้
อืม อืม อ่า ใช่ใช่อารมณ์เหมือนสามารถ
อัน
discussion กันได้อะไรอย่างนี้
อ่ะแล้วเดี๋ยวอันที่3เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอันที่ 3เนี่ยผมถนัดเพราะว่าผมเนี่ยชอบดูพวกเฮนไตเฮ้ยไม่ใช่
อ่าฮะ อะไร
ชอบดูพวกคุณ
เซนไต
เซนไตกระบวนการ5สีเฮนไตมันอะไรวะ
อ่า มือมาจากไหนล่ะ
ไม่รู้อ่ะเป็นขบวนการ5สีอุลตร้าแมนอะไรพวกนี้แล้วเราต้องเข้าใจก่อนว่าพวกนี้มันหาดูยากแล้ว
เออ ครับ อือฮึ
นะฮะในปัจจุบันเนี่ยคือยิ่งเป็นลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่นเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนังเป็นเพลงเนี่ย
อืมอืม
หาดูไม่ได้ง่ายๆใน YouTube ถูกไหมครับ
อือฮึครับ
ผมก็เลยเนี่ยเจอไอ้หัวข้อที่3ที่คุณมาพูดถึงเนี่ยก็คือเล่าเรื่องหนังให้ฟังเลย
อือฮึ อือฮึ
เล่าเลยรวมถึง spoil รวมทุกอย่างเลยเป็นการเขาเรียกว่าสำหรับผมเนี่ยผมชอบฟังตอนบางทีทั้งนั่งทำงาน
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ฟังเพลินๆไปอ๋อไอ้เหี้ยอุลตร้าแมนเลโอสมัยเด็กกูดูให้มันมีรายละเอียดยังไงวะกูจำไม่ได้แล้วก็ลองเปิดดูเล่าเรื่องอุลตร้าแมนเลโอแล้วผมก็ฟังไปเขาก็สรุปให้
อือฮึ อืม อ่า อืม
อันนี้ก็จะเขียนหัวข้อชัดเจน
อืม
ว่าเขากำลังจะเล่าเรื่องนี้ซึ่งโอเคมันบางคนไม่กดดูเพราะยังไม่อยากโดน
อืม
spoil บางคนกดดูอย่างผมเนี่ยเพราะว่าอาจจะเคยดูแล้วแต่จำไม่ได้อยากรำลึกความหลังอะไรประมาณนี้
อืม อืม อืมอืม ซึ่งพวกเนี้ยเขาค่อนข้างทำคอนเทนต์ที่ให้เกียรติในเชิงที่ว่า อย่างเช่นถ้าเกิดเปิดคลิปไปอาจจะมีการบอกว่านี่คือการ spoil หนังนะครับอะไรอย่างนี้อ่ะก็จะมีแจ้งทั้ง thumbnail เอยหรืออะไรเอยเนี่ยก็คือพูดง่ายค่อนข้างให้เกียรติกับคนที่ยังไม่ได้ดูว่าโอเคอ่ะคุณก็ผ่านคลิปนี้ไปได้นะอะไรอย่างนี้
อ่ะแล้วมันมีแบบนิสัยไม่ดีเดี๋ยวให้คุณด้านี่เล่าเรื่องนิสัยไม่ดีดีกว่าเพราะผมเป็นคนที่เล่าเรื่องแต่คนนิสัยดีอ่ะคุณด้า
ครับ โอ้ไม่น่าพูดนะเรื่องนี้
<laughs> อ่ะ
อ่ะแล้วเรื่องสุดท้ายเนี่ย part สุดท้ายของคลิปแบบเนี้ยคือคลิปที่ไปถึงขั้น advance สุด advance สุดคืออะไร คือการที่คุณเอาเรื่องราวที่เป็นจุดสำคัญของหนังมาแปะบน thumbnail และก็บอกว่า
อารมณ์ประมาณว่าหนังเรื่อง
อ่าฮะ
Mother
เออ
description ขึ้นมาเลย
เออ
ตอนจบบาบาบาอ้าวสรุปกูไม่ต้องดูแล้วอะไรเงี้ย <laughs> คือเปิดหัว
ใช่
thumbnail มาปุ๊บอ่ะกูไม่ต้องดูนี่หรือแบบอะไรนะ
เออ เออ
Walk the Line สุดท้ายพระเอกได้เป็นนักร้องอ้าว
เอออะไรอย่างนั้นอ่ะเออ
<laughs> ก็ไม่ต้องดูนี่
เออทำไมวะกูต้องดูอีกเหรออะไรเงี้ยซึ่งไอประเด็นอันสุดท้ายเนี่ยมันคือประเด็นที่ผมจะหยิบยกเรื่องนี้มาพูดว่ามันคือดราม่าของการ spoiler ที่ไปถึงขั้นสุดในปัจจุบัน
ซึ่งเราไม่ควรทำซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ควรทำเหตุผลที่มันไม่ควรทำเพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยเอาตัดความให้เกียรติไม่ให้เกียรติออกไปนะผมคิดว่าอันนี้มันนามธรรมเกินไป
ใช่ อืม ครับ อือฮึ
เอาให้มันรูปธรรมเลย
อือฮึ
สิ่งที่คุณไม่ควรทำอ่ะเพราะว่าคุณไม่มีทางรู้ว่าคนแต่ละคนน่ะจะชอบดูหนังแบบไหน
อืม
เขาอาจจะไม่ได้ชอบแบบคุณ
อืม
คนที่ทำแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ในมุมมองตัวเองก็จะมองว่าทุกคนคงคิดเหมือนกู
อืม
ทุกคนคงเป็นเหมือนกูใครๆก็เหมือนกูแหละ
อืม โลกหมุนรอบตามกู
อะไรประมาณนี้ซึ่งไอ้ประโยคโลกหมุนรอบตามกูเนี่ยบางทีกูก็รู้สึกว่ามันอธิบายให้คนอย่างเงี้ยเข้าใจยากนะ
อืม เออ เออ
อันนี้ผมก็ไม่ได้ด่าเขานะแต่
เข้าใจ
คือถ้ามันได้แค่คิดได้แค่นี้มันก็คงไม่เข้าใจประโยคนี้หรอก
มันเป็นเรื่องพื้นฐานมันเป็นเรื่อง common sense นะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าคือโอเคอะเราเข้าใจว่าเราเป็นสัตว์สังคมแล้วเราต้องการสังคมเราต้องการคนสนใจ
มาสนใจนิดนึง
เออแต่คือเรื่องบางเรื่องอะถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำในสิ่งที่เป็นความรู้สึกสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านอะ
เออ
รำคาญจะพูดว่ารังควานว่ะรังควานหรือรำคาญนั่นแหละ
เออเออ
ให้กับชาวบ้านอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ต้องมีขอบเขตในการที่คุณต้องรู้ตัวหรือเปล่าว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยคือคุณไม่สามารถไปมองว่าเออเขาจะต้องตามกูเขาจะต้องเชื่อกูเออ
เพราะว่าคนประเภทเนี้ยส่วนใหญ่อ่ะเขาไม่สามารถทำให้ใครเชื่อเขาได้อยู่แล้วไง
เออฮะ
ดังนั้นเนี่ยพอมันทำให้ใครอยู่ฝั่งเขาไม่ได้เนี่ยการที่เขามองว่าทุกคนคงถ้าพวกมึงไม่สนใจกู
อืม
กูก็ไม่สนใจพวกมึง
อืม
มันก็ทำให้เกิดคลิป spoil พวกนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วความที่ล่า spoil เนี่ยมันส่งผลเสียยังไงทุกๆคนเนี่ย
ครับ
ในชีวิตเนี่ย
อืม
อินกับเรื่องบางเรื่องไม่เท่ากันบางทีเราไปมองว่าเขาอาจจะอินเรื่องนี้ไม่อินเรื่องนี้ทำไมมึงไม่อินเรื่องพ่อแม่ทำไมกูอินเรื่องพ่อแม่คือเรามันอินไม่เท่ากัน
อืม
พอมันอินไม่เท่ากันเนี่ยบางครั้งการที่เราพยายามจะบอกว่า spoil แล้วไง spoil ไม่เห็นเป็นที่อะไรเลยที่เราคิดแบบนี้ได้
อืม
เพราะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเรื่องแค่เนี้ยไม่เห็นต้องอินเลยมากเลยมันก็แค่หนัง
อืม อืม
แต่ในชีวิตของคนอย่างพวกผมเนี่ย
อืม
คนอย่างพวกผมเนี่ยมีเยอะด้วยประเด็น
อืมใช่
คือหนังเนี่ยมันเป็น entertainment piece หรือว่ามันเป็นชิ้นแห่งความสุขอย่างหนึ่ง
อืม อืม
เราร้องไห้เราอะดรีนาลีนพุ่งพล่านเรามีความอิ่มเอมกับภาพยนตร์เนี่ยก็เพราะว่าเราชอบที่จะติดตามเรื่องราวต่างๆเรื่องราวที่มันนอกเหนือจากความเข้าใจและเรื่องราวที่มันไม่มีทางเกิดขึ้นจริงในชีวิต
อืม ใช่ อืม
แต่เรากลับรู้สึกว่ามันมีเหลี่ยมมุมที่ทำให้เราหลงรัก
อืม
ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันซาบซึ้งมันคล้อยตามไปด้วยกันก็เลยทำให้แบบผมยกตัวอย่างอย่าง moment ของผมนะถ้าเป็นของผมเองก็จะเป็นตอนกัปตันถือค้อนเนี่ยแหละ
อืม
โอ้โหแบบขนลุกผมบอกเลยว่ามันเป็น once in the lifetime
อืม
มันไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
ใช่
หลังๆเนี่ยก็คือขนลุกเฉยๆก็คือบางทีกลับมาย้อนดูแล้วก็รู้สึกว่าขนลุกมีแบบว่า
อืม อืม
Avenger Assemble แล้วขนลุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เวลาเราขนลุกหลังๆเนี่ยคือเราไม่ได้ขนลุกเพราะว่าประโยคนั้นมันคมคายเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราขนลุกเพราะเราคิดถึงบรรยากาศตอนเวลานั้น
อืม
ตอน 10 โมงกว่า 11 โมงกว่าที่โรงหนังคือมันมี energy ของคนที่มันเฝ้ารอ
เออ
มันมีคนที่มันเป็นเหมือนกับเราอะไปดูรอบแรก 10 โมงเช้าเงี้ย
อืม
แล้วคนพวกนั้นก็แบบคือมันคนเหมือนเราอะแล้วมันมีตั้งแต่แบบแก่มีตั้งแต่เด็กแล้วเราไปนั่งในโรง
อืม อืม
แล้วเราก็อยู่กับเขา
อืม
ซึมซาบไปสกอตเจอลูกสักพักนึงย้อนเวลาสักพักนึงโดนถล่ม
อืม อืม อืม
เราก็ตาม moment พวกนั้นไป
อืม
แล้วสุดท้ายพอวินาทีที่ทุกคนรอคอยคือแบบโอ้โหพอเดินออกมาจาก portal เยอะๆเขา
อืม
คือไอการเฮลเฮลกิ๊กๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับหนังทุกเรื่องไงไอ้เหี้ยแล้วคนในโรงแม่งเฮลเฮลคือถ้ามันหยิบค้อนกันมาหยิบโล่กันมามันคงยกกันไปหมดแล้ว
อืม เออมันคงจะเอาค้อนมาทุบแล้วโป๊ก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 อย่างเงี้ยแหละเออ
คือ มัน crazy มากมันบ้าบอมากอะแล้วก็พอท้ายแบบ
เออ เออ
Avenger ทุกคนแบบโอ้ร้องไห้ผมเนี่ยแหละ
เออ
นั่งติดเก้าอี้กอดตัวเองแล้วก็แบบจะร้องไห้แล้วก็แบบ assemble ปุ๊บโอ้โหแล้วทุกคนแม่ง แล้วในโรงอ่ะคือคนที่แม่ง
เออ
ชอบ spoil หนังอะ
เออ
มึงไม่เข้าใจอะไรแบบเนี้ยมึงไม่มีทางเข้าใจความรู้สึกที่มันสูงที่สุดของชีวิตในการรับชมเรื่องราวต่างๆอ่ะของคุณมีไหมของคุณไหมคุณมีสักเรื่องเลยสักเรื่องไหม
อืม อืมโอเค ไม่คือผมรู้สึกว่าที่คุณเล่าเนี่ยมันค่อนข้างแบบครบถ้วนแล้วแต่ผมไม่อยากจะพูดในมุมนี้ดีกว่าผมพูดแทนมุมของคนทำหนัง
อ๋อ
เมื่อกี้คุณพูดในมุมมองคนดูหนังและผมขอพูดแทนมุมมองคนทำหนังบ้างนะครับ
อ๋อ อ่า
อันนี้ผมพูดในแบบผมไม่ได้เป็นคนทำหนังนะ
อ้าวไอชิบหาย
แล้วไม่ต้องไล่ให้ผมไปทำหนังนะ
อย่าเอาอย่างนี้กันพูดแทนในฐานะเราเข้าใจคนทำหนังเราพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ เมื่อกี้คุณอ้ำพูดในเชิง Endgame อย่างเงี้ยอะคือถึงแม้ว่าพี่น้องรุสโซ่เนี่ยก็คงจะไม่ได้มานั่งซีเรียสหรอกว่าโอเคคุณก็อย่าไป spoil ชาวบ้านละกันพยายามขอหน่อยละกันช่วง
เออเออ
2-3 อาทิตย์แรกเนี่ยขอให้คุณแบบ
สงบเสงี่ยมนิดนึง
สงบเสงี่ยมเจียมตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเผื่อคนอื่นเขายังไม่มีจังหวะเวลาได้ดูอะไรเงี้ยแล้วเขาไปไล่ดูให้ทันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะซึ่งโอเคอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เขาเป็นเหมือนการส่งสารออกไปแบบก็ถือว่าให้เคารพให้เกียรติกันนิดนึงละกันแต่ถามว่าสิ่งนี้ไปห้ามได้ไหมไม่ได้ถูกไหม
เออ ห้ามไม่ได้ก็เขาก็พูดเฉย
คือเขาแค่พูดเขาแค่ mention เฉยๆว่ารบกวนหน่อยละนะ
ๆเออ
อ่ะคราวเนี้ยเรามองในมุมของคนที่ถ้าเกิดผมเป็นคนแบบอ่ะเกรียนคีย์บอร์ดคนหนึ่งแม่งสมมติผมดูรอบแรกรอบเดียวคุณเลย 10 โมงจบมาประมาณบ่ายโมงใช่ไหมแถวๆนั้น
เออบ่ายโมงประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงเฮ้ยแม่งตื่นเต้นกดโทรศัพท์ Facebook
โพสเลย
เช็ดครบไอ้เหี้ยตุ๊ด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 
อ่ะโพสเลย
ตาย เนี่ยเรื่องที่หนึ่งคือคุณอาจจะตื่นเต้นคุณรู้สึกแบบโอ้โหคุณอยากจะระบายออกมาเว้ยคุณอยากจะโชว์มาว่าเอ้ยกูดูรอบแรกของวันนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
คือมองในมุมนึงอ่ะความเฟชของเราอ่ะสดใหม่ของเราเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นอะไรกับมันมากๆอ่ะแต่พอมันถูกปล่อยออกไปเนี่ยสิ่งที่เสียหายตามมาคืออะไรคนมันก็จะเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อมันจบอย่างนี้เหรอพอจบอย่างนี้ปุ๊บมันมีคนออกมาพูดนะครับว่ามึง
เออ เออ
spoil อย่างนี้กูก็ไม่ต้องไปดูหนังแล้วสิ
อ๋ออ่าไม่คนพูดประโยคนี้คือมีสองประเภท
อ่ะ อ่ะ
คือไม่ชอบดูหนังอยู่แล้วกับแบบที่สองคือประชด
อ่ะ อะไรอย่างนี้
<laughs>
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้มุมสองกับมุมตลกไปแต่มุมแรกเนี่ยถามว่าโอเคไม่ดูหนังอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเขาเคยมีความคิดสักนิดหนึ่งจะเข้าไปดูหนังนะถ้าเกิดยังไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยก็เป็นไปได้นะแบบมันอาจจะไปตัดช่องทางตัดโอกาสคนบางคนโอเคเราพูดกันในเชิงเอาจริงเราพูด
เออเออ
Avengers Endgame แล้วเกิดคนหายไปประมาณ 10% มันก็คงจะไม่ได้กระทบอะไรมากมายถูกต้องไหมแต่ถ้าเกิดเราพูดในเชิงของหนังประเทศไทยเราก็ได้หนังบางเรื่องอย่างเงี้ย
อันนี้คุณพูดในมุมของคนสร้างหนัง
แล้วเกิดเรามองในมุมที่แบบมูฟมาอยู่จุดที่เราพูดถึงหนังประเทศเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราไปเล่าเรื่องหนังบางเรื่องอย่างเช่นผมไปดูพี่มากพระโขนงมารู้สึกว่าตื่นเต้นมากโอเคถึงแม้ว่าโดยเนื้อเรื่องอาจจะไปค่อนข้างมีความเป็นนางนาคก็ตามทีเถอะแต่มันก็มีจุดบางจุดที่สามารถเอาไป spoil ได้และเกิดความตื่นเต้นคนดูถูกต้องไหม
แล้วคุณก็ไป spoil แล้วเกิดคนไม่เข้าดูเสร็จปุ๊บมันก็ทำให้ผู้สร้างเนี่ยเสียกำลังใจ
ใช่ เออ ใช่
เสียรายได้
ใช่
แล้วในขณะเดียวกันอุตสาหกรรมหนังโดยรวมเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าทุกคนแม่งต้องมานั่งหลบ
อืม
spoil กัน
อืม
แล้วก็ทำให้บรรยากาศการดูหนังมันดูกลายเป็นเหมือนกับเรื่องลับแล
ใช่
คนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ก็จะรู้สึกว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรกัน
อืม อืม
ในขณะที่คนที่เข้าใจเรื่องนี้มากๆก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยกู overreact กับเรื่องนี้ไปหรือเปล่า
อืม
กูแสดงอาการมากเกินไปหรือเปล่าหรือกูเป็นคนบ้าๆบอกับหนังแค่คนไม่กี่คนแค่เรื่องราวไม่กี่เรื่องราว
อืม อืม อ่ะ อืม
มันก็เลยทำให้ทุกอย่างแม่งกลายเป็น New normal ไม่แต่มันเรื่องจริงคือมันกลายเป็น
อ่า
new normal ไง
เออ
คือคนที่ spoil หนังแล้วได้รับการเยินยอหรือได้รับการยอมรับจากสังคมก็
อืม
spoil ต่อไปในขณะเดียวกันไอคนที่ถูก
อืม
spoil ก็กลายเป็นคนบ้า
อืม
คุณเข้าใจไหมคุณเข้าใจผมไหม
อืมใช่
เพราะมันโดน blame อ่ะ
มันจะลบมันจะจิตตกไปเลยอ่ะรู้สึกว่าแบบเอออย่างเช่นหนังบางเรื่องโคตรอยากดูเลยแต่พอเจออย่างนี้ก็ไปก็รู้สึกแบบโอ้โหอ่ะมันก็ถ้างั้นกูก็ไม่ดูก็ได้
มันจะกลับด้านอ่ะ ไม่แต่ถ้าสมมุติแบบอย่างเป็นเราเนี่ยโดนกี่ทีก็ดูถ้าอยากจะดู
อืม อ่า มันมีบางคนอ่ะอย่าง category อย่างเราแม่งเป็นคอหนังอยู่แล้วเว้ยโอเคเราโดนมา
โดนก็ดู
ใช่เราก็ดูเพราะว่าเราอยากรู้สึกว่าเราอยากจะรู้ว่าถ้าเกิด moment แบบนั้นมาความประสบด้วยตัวของเราเองอะไอสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย
เรารู้สึกไง
มันจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยอ่ะมันมีมุมแบบนั้นอยู่แต่ก็อย่างที่บอกเอาพูดง่ายๆหนังทุกวันเนี้ยโอกาสการดูหนังเนี่ยมันหลายๆคนมันคิดมากขึ้นเลือกมากขึ้นนึกออกปะเราเสียเงิน200-300 บาทเพื่อไปดูหนังเรื่องหนึ่งอ่ะแล้วไปเจอหนังที่ไม่ดีก็รู้สึกว่าแบบเออถ้างั้นกูต้องมาเลือกหนังมากขึ้นแต่ประเด็นคือพอหนังบางเรื่องที่คุณเลือกว่าจะไปดูเห็นตัวอย่างแล้วมันน่าดูมากๆแต่ปรากฏว่ามีคนมา spoil คุณว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะตั้งแต่ต้นจนท้ายเรื่องนะก็เท่ากับว่าเอ้าก็ไม่ต้องไปดูก็ได้
จริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยถ้าคุณจะบอกว่าคนทำ
อ่า
spoil เนี่ยทำให้คนไม่อยากไปดูหนังเนี่ยจริงๆเราสองคนอ่ะก็เป็นคนหนึ่งนะที่ทำให้คนไม่อยากไปดูหนัง
อืม อ่ะพูดในมุมนี้เออมันก็น่าคิด
ไม่ใช่นั่นน่าคิดมันเรื่องจริง
อืม อืม
เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเราเข้าไปดูหนังก่อนเนี่ยเราเจอประสบการณ์แบบส่วนใหญ่เนี่ยผมเอาแค่ผมคนเดียวเนี่ย
อืม อืม อืม
ผมไม่ดูหนังไทยอยู่แล้ว
อืม
แอนิเมชันผมไม่ดู
อืม
คุณดูคนเดียวเรื่องแอนิเมชันดังนั้นเนี่ยพอมันเกิดการ
อืม อืม
brainstorm การคุยการ talk กันเนี่ยเราปล่อยรีวิวของเราไปเนี่ยมีหลายคนไม่ดูตามเรานะ
อ่า
เพราะว่าอะไร
อืม
มันห่วย
อ่ะ
แล้วพอยย้อนกลับมาเราจะไปบอกว่าคน spoil ทำคนไม่ดูหนังผมอันนี้ผมว่าอาจจะไม่แฟร์เท่าไหร่เพราะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไม่ดูหนัง
อ่าพอพูดอย่างนี้โอเคเข้าใจ
ใช่
อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยหรือคลิปเนี่ยที่เราทำเนี่ยจุดประสงค์ของเรานะคือเราไม่ต้องการให้เกิด
อืม
new normal
อืม
new normal คืออะไรคือการที่คน spoil หนังกลายเป็นคนที่ไม่ผิด
อืม
แต่คนที่ถูก spoil ดันกลายเป็นคนบ้าเข้าใจไหม
อ่า
เราต้องการให้คนที่ถูก spoil เป็น victim หรือเป็นเหยื่อ
อืม
ของการกระทำที่ไม่คิด
อืม
และไม่ไต่ตอง
อืม
และไม่คำนึงถึงจิตใจคนอื่นผมบอกเลยว่าผมอ่ะเคยเจอประสบการณ์แบบนี้กับเพื่อนใกล้ตัว
อืม
แล้วเพื่อนที่เป็นเพื่อนกันแก๊งเดียวกันเนี่ย
อืม
ก็ inbox มาไอ้เหี้ยทำไมมึงทำอย่างนี้วะ
อืม
คือ inbox มาระบายอ่ะมาระบายว่าไอ้เหี้ยทำไมมึงทำอย่างนี้วะ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือการ spoil แม่งอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญของมึงอะแต่สำหรับกูสำหรับคนที่
อืม
inbox มาหากูซึ่งคนที่
อืม
inbox มาหากูเสือกสนิทกับคนนั้นมากกว่ากูด้วยนะคือเวลาเราเจออะไรแบบเนี้ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าการที่คุณไม่ใส่ใจคนอื่นหรือการที่คุณแค่เขียนเพราะว่าคุณรู้สึกคะนองอ่ะมันส่งผลนะ
อืม
แล้วเพื่อนที่ไม่ชอบคุณเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่โดนคนเกลียดมาเยอะแล้วพอเรารู้ว่าเราเป็นคนโดนเกลียดมาเยอะสิ่งที่เราได้รับรู้จากตรงนี้เลยคืออะไรไหม
อืม
คนเกลียดไม่บอก <laughs> คนเกลียดไม่บอกคนไม่ชอบไม่พูด
อืม
พอเกลียดไม่บอกไม่ชอบไม่พูดเราจะไม่มีทางได้รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเองตรงไหน
อืม
ย้อนกลับมาพอเป็นเรื่องนี้เราทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้เห็นภาพว่าตอนนี้อุตสาหกรรมการรีวิวเนี่ยมันมีหลากหลายมากใครก็ได้
อืม อืม อืม
คุณก็รีวิวได้ผมก็รีวิวได้
อืม
คนข้างห้องรีวิวว่านานะมันพูดภาษาไทยได้มันก็คงรีวิวได้
อืม
แต่ตอนนี้มันแมวแมวอยู่ ดังนั้นเนี่ย
เออ
มันก็ทำให้พอใครๆก็รีวิวได้เนี่ย
อืม อืม
จรรยาบรรณ
อ่า
จริยธรรมหรือ
อ่า
วิธีการคิดในเชิงของการเป็นสื่อเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่ขาดหายไปในอุตสาหกรรมอินฟลูเอนเซอร์และ content creator
ถูกต้อง
เราไม่ได้คิดในเชิงของการผลิตข้อมูลออกไปเพื่อให้คนรับสารน่ะ
อืม อืม
เราคิดแค่เราคะนองอ่ะเราสนุกกับการปล่อยข้อมูลปล่อยแก๊กปล่อยอะไรสนุกสนุกออกไปแล้วให้คนแบบตอบรับเรา
อืม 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 อืม
มีหลายครั้งไม่ได้บอกว่าเราดีกว่าทุกคนแต่แบบ NerdDo อ่ะหลายครั้งเราก็พลาดเราก็ปล่อยแก๊กที่มันแบบบางทีมันก็ไม่ค่อยโอเค
ไม่ เราก็พลาด อืม อืม
บางอันมันก็ spoil เกินหนักเกินไปบางทีเราก็เพลินไงเราก็คาดคิดว่าทุกคนคงจะดูกันหมดแล้วแหละ
ใช่ อืม บางทีเราก็ลืมตัวว่าแบบเรื่องบางเรื่องแบบมันมีเหลี่ยมมุมที่คนรู้สึกว่าอาจจะรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างนี้
ใช่เราก็พลาดมาเยอะแต่สิ่งที่เราเรียนรู้คือเรา
เข้าใจได้ ครับ อืม
ลบแล้วเราคิดตลอดว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยเราต้องคิดถึงคนอื่นให้มากขึ้น
ใช่ อืมมันต้องมี improvement นะพูดง่ายๆว่าคือหลักๆคือ
ประมาณนี้
influence นะปัจจุบันนะครับผมเชื่อว่าคนที่เป็น influence ดีๆมีอยู่เยอะแยะเลยนะครับในตลาดของ
เยอะแยะเลย ใช่
คนทำคอนเทนต์อย่างเงี้ย่
ใช
เราพูดกันในเชิงของมุมตลาดของ influence บ้างดีกว่าตลาด influence เนี่ยถ้าเกิดมันมีคนที่มันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นเหมือนกับจุดบางจุดที่เป็นจุดด่างพร้อยของวงการเนี่ย
เคจุดด่างพร้อยเลยนะ
มันมีคน influence มากมายที่เขาแบบพยายามจะเล่าเรื่องหนังพยายามจะรีวิวหนังเพื่อให้คนรู้สึกว่าเอ้ยหนังเรื่องนี้มันน่าสนใจหนังเรื่องนี้มันน่าตัดสินใจไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคเราพูดไปปากเปียกปากแฉะแต่ปรากฏว่ามันมีใครบางคนแบบเป็นจุดด่างพร้อยที่ว่าเนี่ยทำคลิปหนังเรื่องนี้จบแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอจบแบบนี้นะเนี่ยคือคำว่าจบแบบนี้นะเนี่ยมันเท่ากับว่าคุณไปตัดช่องทางตัดโอกาสของคนที่เขาอาจจะยังไม่อยากดูหนังแต่เขามีความสนใจในตัวหนังและรวมถึงตัวพวกเราที่เป็น influence เนี่ยเราบางคนเว้ยบิ้วหนังแทบตายเฮ้ยหนังเรื่องนี้น่าไปดูหนังเรื่องนี้น่าไปดูเพราะอะไรนู่นนี่นั่นบิ้วไปบิ้วไปเถอะบิ้วไปเสร็จปุ๊บมีคนบอกว่าหนังอย่างนี้จบอย่างนี้อ้าว
เอาไงวะ
กูจำเป็นต้องไปดูอีกไหมนึกออกไหม
ประมาณนี้เราก็จะสรุปคลิปนี้ว่า
ครับ
ใจเขาใจเราครับ
ครับ
นี่คือข้อสรุปของเราเลยคิดถึงคนอื่นเยอะๆทุกเรื่อง
อืม
ไม่ใช่เรื่องแค่สปอยหนังแต่ทุกเรื่องเลยผมคิดว่าบทเรียนที่สำคัญที่สุดระหว่างเราเติบโตขึ้นมาของผมกับคุณด้าเนี่ย
อืม อืม
อันสำคัญหนึ่งๆเลยนะอย่างหนึ่งเลยคือคิดถึงใจคนอื่นมากให้เยอะ
อืม ใช่ครับ
เพราะบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าคนไม่พอใจคำพูดเราอะไรบ้างผมกับคุณด้าเนี่ยถือว่าปากหมาคู่มาก
ใช่ ครับ
โดยเฉพาะคุณด้าเนี่ยก็พอๆผมเลยแหละ
เออ
บางทีเราไปทำร้ายจิตใจใครเราไม่รู้ตัว
อืม
แล้วบางทีเราต้องมานั่งทบทวนว่าเราควรจะ คิดก่อนพูดให้เยอะขนาดไหน
อืม ครับผม
นะครับ
ทุกสิ่งมันต้องมีขอบเขตครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
มันมีขอบเขต
มันไม่มีอะไรในโลกที่บอกว่าไม่มีพรมแดนของมันหรอกมันมีหมดแหละ ขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะรู้สึกกับมันมากแค่ไหนรู้สึกว่าคุณจะต้องตระหนักกับการที่คุณพูดออกมาแล้วคุณจะต้องระวังมากแค่ไหน
มัน
คือผมมามีคำถามนี้ผมตั้งอยากจะถามคุณอ้ำเรื่องของขอบเขตการสปอยหนังอะแต่ผมมาพูดถึงตรงจุดนี้แล้วผมรู้สึกว่าขอบเขตมันไม่มีหรอก
มันไม่มีขอบเขตคือเอางี้ดีกว่าผมว่าสปอยหนังเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณกำลังคุยกับใคร
อืม อืม
สมมติว่าคุณคุยกับ audience ทั่วๆไปผมคิดว่าการ
อืม
spoil เป็นเรื่องที่ไม่ควร
อืม
แต่ถ้าคุณคุยกับ audience ที่หรือว่าคนติดตามที่แบบเฮ้ยเขาตั้งมั่นแล้วว่าพี่ spoil เลยจะเอา
เออ เอออ่าฮะ
อันนี้คือกูปิดไลฟ์แล้วเปิดไลฟ์ใหม่แล้วกูรอใครมานี่คือกู
โอเค
spoil หมด
อ่าฮะ
อะไรประมาณนี้อันนี้
อ่า
คือเราชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะใครต้องการที่จะมาเกลาสมองกันกับ NerdPod นะฮะ pod คนเนิร์ดนะฮะเนิร์ดได้ทุกเรื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องผ้าคีริ้วไปยันจนเรื่องพาคนไทยไปลงจันทร์นะฮะ
ครับ
<laughs> โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าเจอกันพอดหน้าสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ